สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเรียนกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของ การประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ เรื่องการจัดการข้อมูลและสารสนเทศก็จะประกอบไปด้วย การนำเข้าข้อมูล กระบวนการ เก็บรักษาข้อมูล และสุดท้ายค่ะ การแสดงผล และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ อ่ามันก็จะ สืบเนื่องมาจากเรื่องก่อนๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยได้เรียนในเรื่องของข้อมูลไปแล้ว นักเรียนน่าจะจำได้นะว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกแบ่งตามแหล่งที่มาเนี่ยได้สองประเภท ก็จะมีข้อมูล ทุติยภูมิและข้อมูลปฐมภูมิอ่าจำได้เนาะ โอเค แล้วข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ในการที่เราจะ เอาไปใช้งาน ในการที่จะเอาไปใช้งานเนี่ย เราก็ต้อง มีขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือการประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ อ่ะเป็นการกระทำของเครื่องคอมพิวเตอร์กับข้อมูล เช่น การรวบรวมข้อมูลเป็นแฟ้มข้อมูล การคำนวณการเปรียบเทียบ การเรียงลำดับ การจัดกลุ่มข้อมูล การทำรายงาน เป็นต้น นี่ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งสามขั้นนะคะ ในการที่จะประมวลผลข้อมูลเนี่ยให้เป็นสารสนเทศ ขั้นที่หนึ่งก็จะต้อง นำข้อมูลนะคะ ข้อมูลเข้า ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ขั้นที่สองค่ะ เป็นการประมวลผล ก็ประมวลผลโดยการเรียงข้อมูลและการจัดกลุ่มข้อมูล เขาก็จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ในการคิดคำนวณ ต่อมาค่ะขั้นที่สาม เมื่อคิดคำนวณเสร็จแล้วก็จะเป็นข้อมูลออก จัดทำเป็นรายงาน ข้อมูลสารสนเทศ หรือกราฟแสดงข้อมูลนะคะ การประมวลผลค่ะ ก็จะถูกแบ่งย่อยได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล เป็นแฟ้มข้อมูล เป็นการพิมพ์ข้อมูลและบันทึก ไว้เป็นแฟ้มข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ สอง การคำนวณ การนำข้อมูลที่เป็นตัวเลขคำนวณด้วยการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ สาม การเปรียบเทียบ การดำเนินการเปรียบเทียบทางตรรกะ เช่น มากกว่า น้อยกว่า สี่ การเรียงลำดับ การเรียงลำดับข้อมูล ตามลำดับตัวเลขหรือตัวอักษร ห้า การจัดกลุ่มข้อมูล การจัดกลุ่มข้อมูลตามกลุ่มต่างๆ เช่น เพศ ปีเกิด สุดท้ายค่ะ การทำรายงาน เป็นการสรุปผลและสร้างรายงาน การประมวลผลข้อมูลนะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งคือการประมวลผลแบบเชื่อมตรง เป็นวิธีการนำข้อมูลแต่ละรายการที่ถูกบันทึกเข้ามาประมวลผลทันที นิยมใช้ในงานที่ต้องการได้ผลลัพธ์ให้กับผู้ใช้ทันที หรือในงานที่ข้อมูลจะต้องทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เช่น เมื่อนักเรียนเบิกเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม รายการการเบิกเงินของนักเรียนแต่ละครั้งจะไปประมวลผลที่เครื่องหลักที่อาจอยู่ที่ห่างไกลในทันที โดยข้อมูลจะถูกนำไปคำนวณและบันทึกยอดคงเหลือในบัญชีเงินฝากของนักเรียนทันที วิธีการประมวลผลข้อมูลแบบที่สอง เป็นการประมวลผลข้อมูลแบบกลุ่ม เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลในแต่ละช่วงเวลาหนึ่ง และนำข้อมูลที่ได้รับในช่วงเวลาดังกล่าว มาประมวลผลพร้อมกัน เช่น การเก็บข้อมูลเวลาเข้าออกของนักเรียน เมื่อถึงสิ้นเดือน โรงเรียนจะนำข้อมูลมาประมวลผลเป็นรายงานการเข้าชั้นเรียนของนักเรียนประจำเดือน เป็นต้นค่ะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ เวลาที่นักเรียนเรียนเนี่ยแหละค่ะ คุณครูเขาก็จะเก็บข้อมูลการเรียนต่างๆของพวกเรา ทั้งคะแนนการสอบ คะแนนเก็บ แล้วก็เวลาเรียน จนถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาดังกล่าวเนี่ย ก็คือเราจะมาทำเป็นเกรดกัน เป็นเกรดเฉลี่ย ว่านักเรียนเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ในเทอมนี้ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ แล้วก็มีอีกมากมายเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา ที่เราเจอทั้งวิธีการประมวลผลแบบกลุ่ม แล้วก็แบบทันที แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะสามารถแยกแยะออกได้หรือไม่ ให้นักเรียนนะคะ ไปสังเกตไฮไลท์ที่ครูเอาตัวสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ คุมเอาไว้ อ่ะ ตรงนั้นจะเป็นจุด เป็นจุดสังเกตสำคัญนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ไปจดเลคเชอร์เอาไว้ในสมุด หรือนักเรียนเนี่ยถ้ามีปากกาไฮไลท์นะคะ ไปขีดเอาไว้ในหนังสือเรียนค่ะ อ่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นคำสำคัญของหัวข้อนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณไม่มีภาระงานนะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนจากในไลน์กลุ่มแล้ว ก็ขอแค่ให้นักเรียนเนี่ยกลับมาทบทวนด้วย ทบทวนได้ทั้งในหนังสือเรียน หรือทั้งในวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากค่ะที่อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เราต้องเรียนออนไลน์กันเนี่ย นักเรียนก็ยังเข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ ก็ขอให้สม่ำเสมอต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าครูพูดผิดขาดตกบกพร่องประการใดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วย สำหรับอ้างอิงนะคะ ก็มาจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์ค่ะ ผู้ผลิตหนังสือเรียนของเรา แล้วก็มีสื่อดีๆให้เราใช้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ